ไหนดูขอดูของไอ้นี่หน่อยดิช่องดีๆที่ลงตัว ถ้าคุณอยากหา ไปดูได้ที่ช่อง วัยรุ่นโลเพนะครับขอดูดิลั่นปะ
เจอีซัมเมอร์มันยิงพี่อะพี่เอาอีซัมเมอร์ดิยิงมันดิอีซัมเมอร์อะ อีซัมเมอร์มันยิง
ไม่มีอะไรก็แค่ลงแล้วก็ทืบมันปะ
เอาดิลง
ล็อกรถด้วยนะพี่
ช่วงเวลาแห่ง มาแล้วจ้าอีตอแหลอีใครล่ะอีใครล่ะอีตัวตอแหลอีเหี้ยอีควายเป็นไร อีมัง
โอ้โห เสียงแม่งแบบเหมือนกับเหมือนมึงเคยเห็นรังนกปะนกกระจอกไอ้นกนกกระจิบนกอะไรติ๊ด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 อย่างนั้นอ่ะ
อีโง่ อีควายอีสัตว์อีเหี้ย ทำได้อย่างกูไหมไอ้สัตว์
หูลั่นจัด
แล้วไปเหี้ยอะไรอีตัวกะปี้อีเหี้ยอยากเรียนแบบไม่มีปัญญาเป็นแบบกูอีควาย ไม่มีปัญญาไอ้สัตว์ไม่มีปัญญาทำได้แบบกู
อื้อหือ
ชุบเพื่อนควายเลยชุบเพื่อนควายอะไรชุบเพื่อนควายอะไรอีนกฟลามิงโก้ไอ้สัตว์เพื่อนมึงตายหาหมดเลยไอ้โง่ เอ้าเพื่อนตีกูเพื่อนตีกูทำไม
เอ็ดดี้เหรอเอ็ดดี้เหรออ้าวเอ็ดดี้เอ็ดดี้ตีเพื่อนเหรอ
เฮียมันจะบัฟเฮียไม่เอาศพเพื่อนเลย
เพื่อนตายเพื่อนดีเพื่อน
เอาศพเพื่อนนี้
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนเพื่อนดี
อุ้ยเพื่อนตีกูไอ้เหี้ย
ซ้ายมันเอาเพื่อนเราไปซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่กูไม่คิดเลยกูเปลี่ยนแผนก่อน ชูเพี้ยอะไรไอ้สัตว์ชูเพี้ยอะไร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 ไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ย ไปเหี้ยอะไรคะไปเหี้ยอะไรไปเหี้ยอะไรเอ้ากูตาย กูตายอีกแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้ด่าอีกไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย พี่ค่ะชุบหน่อยพี่ พี่เดินมาเลยชุบหน่อยหนูอยากด่าพี่ ไอ้พี่ไม่เอาหนูไปแล้วพี่
ไอ้ผัวมีชู้ไอ้ผัวมีชู้
ใครก็ทำเสียงอ้าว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 ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้มี่ ไอ้มี่แน่เลยนะ
ขอบคุณนะคะพี่ชา
พูดดิพูดดิเด็กเชี่ยพูดดิพูดดิสัตว์พูดดิสำเร็จเตะไหนเหี้ย
อีซัมเมอร์อีตอแหลอีตัวก่ออีเหี้ยอีซัมเมอร์อีตอแหลอีตัวก่ออีควายทำควายอะไรตัวเองไม่เคยได้เลยไอสัตว์ไอ้เหี้ยไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเองอีควายมีแต่ก่อคนอื่นไปวันๆอีซัมเมอร์อีควายอีตัวเหี้ยอีมึงเลยควายควายทำไม่ได้แบบกูมึงร้องเดสัตว์ คนที่มึงล่อคนที่มึงล่อวันนี้มันมาล่อมึงไงนะอีควายอีซัมเมอร์อีโง่เดี๋ยวกูจะพาไปขุดหลุมฝังศพอีควาย
คือกูไม่ไม่เสียเสียงใครเล็กๆอ่ะ
อีเหี้ยอีตอแหลอีเหี้ย มึงฟังอีเฟมิน่ามีผู้นำควายควายมันก็จะพามึงมาตายแบบนี้แหละอีสัตว์
ปากดีใช่ไหมอีสัตว์กูถามว่ามึงปากดีใช่ไหม
อีโง่อีควายอีโง่ไปไหนอะอีสัตว์ไปไหนฮะไปไหนพี่ครับหนูไม่ชุบหนูจะอีโก้พี่หลบเลย
มึงพูดสิมึงพูดดิ
เป็นใบ้เหรออีเหี้ย
ไอ้อีตอแหลมึงพูดดิอีมึงพูดดิตอแหลมือเมียสั่นสัตว์มือเมียสั่น
เดี๋ยวไม่ด่าสุดเลย
ด่วนใครอ่ะเฮ้ยหัวอีน่าต้องไปในสัตว์
แก๊งมึงแตกแน่แก๊งมึงแตกแน่
เฮ้ยพี่ภูมิพี่ภูมิพี่ภูมิ
แตกแน่
พอละเดี๋ยวเด็กมันร้องกรี๊ด
ตีแล้วร้องไอ้เหี้ยตามแก๊งมาหาผัวมาไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย
ร้องดิอยากเล่น
ผัวให้ผัวมาตีให้ผัวกระทืบไปเหี้ยแต่ผัวทำควย
ผัวมึงตัวกากตัวโง่เลยควายที่อยู่แก๊งนู้นอ่ะ
ฮัลโหลครับ
นะพี่เมื่อไอ้โง่เหี้ยไอ้ควายสัตว์ที่กระจอกเหี้ยแกกระจอกควายเหี้ยกระจอกเหี้ย
ฮัลโหลครับอีซัมเมอร์ที่มึงเคยด่ากูไว้อ่ะวันนี้กูมาเอาคืนแล้วนะ ถ้ามึงฆ่ากูไม่ตายอ่ะมึงก็ระวังกูกลับมาแหวงกัดนะอีโง่
กูรู้ตัวนี้พี่เกณฑ์ชอบพี่เกณฑ์ชอบเนี่ย
ตอแหลนักเหรอมึงอีสัตว์รับหลังนักเหรออีเหี้ย ค่ะพี่เกต
ของเฟเน่ของเฟเน่เหี้ย
อ๋อ อันนี้ไม่ทราบว่าเคยยืนได้ด้วยขาของตัวเองหรือเปล่าครับหรือต้องยืมมือยืมตีนคนอื่นเขามาเดิน มึงไม่รู้หรอกว่าพวกกูผ่านอะไรกันมาบ้าง
ไอ้เหี้ยโอ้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 หาเหี้ยอะไรโอ้โอ้อะ
ไม่ใช่มึงที่เอาแต่เลียตีนเขาไปอีเหี้ย อีโง่ อีซัมเมอร์มึงไม่ตอแหลหน่อยอะวันเนี้ยมึงไม่ตอแหลอะไรอีสัตว์ฮะ
ผัวมึงตัวขาตัวโง่ตัวฟรีเลย
โอ้ไอ้กบ
อีใครล่าตัวก๊อปปี้อยู่ไหนวะ
ไอ้กบ
ที่อยากเป็นแบบกูนักหนาแต่ไม่มีปัญญาได้เป็นน่ะอีเหี้ย
ดูดิเหมือนลิงอ่ะ
คนที่มึงล้อวันนี้มันมาล่อมึงแล้วนะ ไอ้กูกูมาด่าจริงๆกูมาด่าเฉยๆกูมาด่าอย่างเดียวกูไม่ได้ฆ่าใครกูไม่ได้ขี้ใครแล้วกูตายด้วย
เอาอาหารมามากินกันเองเปล่า
เอาสันดานเป็นอย่างนี้ไงพี่ถึงไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันเหี้ยแค่ไหนอีสัตว์ คิดพวกมึงคิดว่าพวกมึงดีกันมากเหรอไอ้เหี้ยแต่มึงรู้ป่ะว่า มึงมึงไม่ได้ดีมึงแค่มีคนคอยให้ท้ายโง่ๆแค่นั้นเองไงไอสัตว์แต่คนคอยให้ท้ายเขาช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอกนะไอ้ควาย
ก็เป็นลิงวะ เขาเป็นลิงไว้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมี่ปั่นจัดเลยนะ ไอ้เหี้ยมี่นะไอ้สัตว์ กูไม่มาฟังเขาแต่กูมาฟังเสียงลิงเสียงเหี้ยสัตว์
สันดานที่แท้จริงของพวกมัน คิดว่าตัวเองเป็นคนดี
พี่พี่สมีไปวะ
เออ
แพ้ทั้งหมดทั้งเมียนั่นไป
อีลูกพีช อีโง่
เมียกูมีชู้
คอติต้ารถใครวะ
รถกูไอ้ลูก
ใช่ไหม
นะจบเนี่ยมึงมึงไป
ไอ้สติไปไหนวะไอ้เหี้ยสติไปไหนวะไม่ตอนแรกอ่ะมึงฟังกูด้วยถ้าถ้ามึงโดนกูด่าพี่สติผมตายไอ้เหี้ยที่กูด่ามึงถ้ามึงด่าพี่กูโดน
ตามภาพเนาะตามภาพเนาะ มาด่าครับมาด่า ชิว
เฮ้ยเอาศพไปหน่อยเหลือศพนึงเนี่ย พี่เกสเหลืออะไรอ่ะพี่
ด้วยเนี่ย เอ็ดดี้ เอ็ดดี้มันอุ้มใครเนี่ยมันอุ้มแฟนมันนะเนี่ยไอ้เนี่ย
เฮ้ยเอาศพไปหน่อยเหลือศพนึงเนี่ย พี่เกส เดี๋ยวกูไม่เอาโปรเจกต์
ไอ้พวกเนี้ยมันคิดว่า
ช่วยมันดีมันช่วยดีมันโทรมาหากูเนี่ยมันโดนกระทืบ
ไอ้บอสไหวไอ้บอสไหว
ช้อนกลับไปช่วยบอส
ๆอุ้มได้ไหมครับ แบบตีทิ้งสักห้าวันอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากทำอะไรอย่างเงี้ยสักห้าวัน
จบก็ได้เราก็จบ
โอเคพี่ เอาเอานานๆเนอะพี่ ยังทำสันดานแบบเดิมวะมัน ไม่คิดบ้างเหรอว่าที่ตัวเองทำ สังคมเขา
ไหนดิเฮ้ย
หนูอะค่ะ แต่เขาไม่มีปัญญา เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มัน
มีชู้ไอ้เชี่ย
เมื่อมาหอกันบ้านแล้วอ่ะ
ไม่เราอะไร
เข้าเมืองดีกว่า ดูให้เป็น story ก็พอครับคนดูไม่ต้องมา ดูแล้วมานั่งดงนั่งด่าข้างหน้าครับ ดูเป็น story พอหนุกหนุกขำขำๆ